แค่มีเธอเดินไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้น เสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Vibeon เท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob นี่คือสวนใหม่ของผม วันนี้เราไม่ได้มาปลูกพืช แต่เรามาขุดสวนครับ นี่คือ map ขุดสวน เราต้องซื้ออะไรก่อน ไม่ได้ปลูกแต่มาขุด อ๋อมีสว่านให้ มีสว่านขาย หัวใจคือสว่านใช่ไหม ต้องซื้อสว่านเพื่อมาขุด อืม สูงสุดคือ Tech Drill ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วสว่านแต่ละอันขุดแล้วเป็นยังไง ดูสวนเพื่อนสิ อันนี้คือสว่านแต่ละอย่าง ขุดแล้วได้อะไรอะ ยู เอฟ โอ อ๋อ นี่คือสิ่งที่ขุดได้เหรอ กุญแจ ขุดของขึ้นมา อันนี้คือขุด ยู เอฟ โอ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ยังขโมยไม่ได้ แต่กุญแจเสร็จแล้ว ซื้ออันแรกมา ยี่สิบ อือฮึ เรียบร้อยแล้วก็ไปวางแท่นขุด ที่ขุดเก่าๆอันหนึ่ง ที่ขุดเก่าๆหนึ่งอัน วางไว้ตรงนี้ อือฮึ เริ่มขุด ขุดได้กระดูก เก็บกระดูก แล้วก็เอากระดูกไปขาย กระดูกได้ราคาเท่าไหร่ ขายทั้งกระเป๋าเลย สามสิบหกบาท โอเค แล้วก็ซื้อที่ขุดใหม่ โอ้ Molten Drill อ๋อ ให้ฟรีเหรอเมื่อกี้ ให้ฟรีแฮะ ขุดได้แว่นด้วย แว่นตา แว่นกันแดด อัญมณี อันนี้แว่นตา เก็บได้เลย เก็บได้เลย มีขวดน้ำกับแว่นตา เอามาขาย อือฮึ sell ไปร้อยกว่าบาท ได้มาสองร้อยยี่สิบห้า อืม อันนี้คือเกียร์ อ๋อ เป็นอุปกรณ์เสริม Pause Engine Item Radar อ๋อ มีการบอกด้วยว่าของอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ ของดีขึ้น เพื่ออ๋อ เพิ่มโชค เพิ่มโชค หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม speed สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโชคกับเพิ่ม speed ถ้าซื้อด้วย Robux คือ สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า อันนี้คือ Italian Brainrot คือที่ขุด brainrot ใช่ไหม ได้เป็นเจ้าจระเข้ เครื่องบินจระเข้ อันนี้เต็มแล้ว เครื่องหนึ่งขุดได้ สามอัน สี่อัน ห้าอัน แล้วก็มา sell โอเค sell all sell all ไป มีเงิน สามร้อย กว่า ให้ดูส่วนของเพื่อนหน่อยเพื่อน เพื่อนขุดอะไรอยู่เหรอ Toxic Can nuke ก็มีฮะ สุ่มที่ขุดได้ด้วย โอ้โห ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux สุ่มแค่หนึ่งอันเนี่ยนะ แต่มีอีกแล้วครับ แต่คือที่ขุดไม่ดีเนี่ยของก็ราคาไม่แพง ได้เงินไม่เยอะ sell all ไป อืม เพิ่งจะได้สี่ร้อยกว่า โอ้โห ส่วนของเพื่อนขุดเป็น diamond diamond เปียโน มีอะไรที่ขุดเสร็จแล้วบ้าง <laughs> อันที่แบบกดไม่ได้เลยมีไหม อืม ต้องดูสีใช่ไหม อันนี้คือ rocket เพื่อนไม่ต้องห่วงเพื่อน เราหยิบอยู่แล้ว <laughs> มี lollipop เนี่ยใกล้เสร็จอันนึงเพื่อนเราขออันนี้แล้วกันนะ lollipop มีอยู่อันหนึ่งสามสิบเก้า Robux เป็นการ loot ของเพื่อน เรียบร้อย lollipop หนึ่งอัน โกด้วยเป็น golden lollipop อันเล็กๆ ราคาเท่าไหร่ครับ โอ้โหหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น เออทำไมมี diamond ด้วย diamond มาจากไหน อันนี้ sell lollipop ไป แล้ว diamond คือ เพื่อนกดหรือเปล่าเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนน่าจะกดผิดนะ คือเราไปขโมยของบ้านนายมาแล้ว ให้เพื่อนคืนไปคืนคืนคืน เพราะว่าเมื่อกี้เราหยิบไปจากสวนนายเพื่อน <laughs> หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น เราได้มาหนึ่งล้านเราซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อไม่ได้เลยมันไม่มีเลยเนี่ย มีสามล้านอันนี้โอ้อ๋อ lollipop ที่เราใช้เมื่อกี้ ราคาสามล้าน ถ้าสูงสุดคืออันนี้ Tek Drill อ่ะไปดูอันนี้หน่อย ได้แล้วนี่ไงจระเข้ โอเค ruby อือฮึอันนี้ยังขุดไม่เสร็จเลยฮะ ขุดช้ามากจระเข้เป็น mutate ด้วยนะฮะ ราคาเท่าไหร่ อือฮึ เจ็ดหมื่น อ่ะตอนนี้มีเงินอยู่ล้านห้า Celestial Drill หกเก้าเก้า ของขายเยอะมาก ไม่รู้ต้องใช้อันไหนเลยเนี่ยตอนนี้ โอ้โห ของเพื่อน เต็มสวนเลย อันนี้คืออันหายากสุดไหม อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะอันนี้ มีอะไรอีกบ้างที่แบบราคาแพงๆ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ หยิบมาดูสิ โอเค <laughs> อันนี้คือ rainbow rainbow อะไรอ่ะ อ๋อ Game Boy เหรอ rainbow Game Boy เท่าไหร่ อ่ะเจ็ดหมื่นเอง rainbow นะเนี่ย โอ้โห แต่ละสวนของเพื่อน เครื่องขุดเยอะไปหมด เอ๊ะเพื่อน เปียโนขุดเสร็จแล้วนะ เพื่อนไม่หยิบเหรอเปียโน เปียโนนายขุดเสร็จแล้วนะ งั้นเราขอนะ <laughs> มนุษย์โนเกะขโมยของจากบ้านนี้ ขอบคุณที่ support เกม ราคาสี่หมื่นเอง โอ้โห สี่หมื่นหกอืม เอาละครับ ได้เวลาในการซื้อที่ขุดที่ดีที่สุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นี่คือสิ่งที่ขุดมาได้ใช่ไหม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux คือถ้าเกิดอยากขุดได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นก็ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ซึ่งมันเป็นการเพิ่มโชคเพิ่ม speed ไม่ได้การันตีว่าจะได้ของพวกนี้ อ่ะเอามาก่อนมาที่ขุดมาอันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ที่ขุดที่แพงที่สุด ในร้านค้า ที่ขุดสุดแพง ที่ขุดอันนี้แพงมาก และตะเกียงแมกมา ตะเกียงแมกมากี่เปอร์เซ็นต์ ตะเกียงแมกมาคืออันนี้ใช่ไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใช้เกียร์ด้วย ก็จะเพิ่มโชคในการขุด อ๋อ มันใช้ได้ สามสิบ นาที สี่เก้าเก้า อันนี้คือ speed ในการขุดเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาดีกว่าเอาอันนี้เพิ่มโชค สามเก้าเก้า เพิ่มโชค หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ item radar เบอร์สาม เครื่องตรวจจับ อ๋อ มันก็เหมือนสปริงเกอร์ฮะ มันมี มันมีวงของมันอยู่ ว่าใช้ได้แค่ไหน อ่า อันนี้ใช้กับเครื่องสองเครื่องนี้ ก็จะขุดแบบเพิ่มโชคมากขึ้น แต่ว่า speed ช้ามาก อ่า ถ้าเกิดเรา skip ทั้งหมดทีเดียวเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า Robux ขุดทีเดียวโอเค อืม ขึ้นมาเลย โอ้ เรียบร้อย เต็มเลยเหรอ ได้มาแล้วอันหนึ่ง สอง อ๋อ เต็มเลย เต็มเลยครับ เต็มเลยครับ ได้มาครบทุกอันฮะ อันนี้ก็ขุดมาได้เยอะเลยครับ อืม อืม เจ้ากบ โอ้ โอ้โห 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 เดี๋ยวมาดูสิ Tech Sparkle น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า หายากสุด นี่ไง Tech Sparkle หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ ได้มาแล้วครับ ของหายากที่สุด ราคา โอ้โห ห้าสิบเอ็ดล้าน สามสิบสองล้าน สิบแปดล้าน เจ็ดล้าน โอ้โห พวกนี้สู้ไม่ได้เลยฮะ โมเนก้าอัปปาราบูอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยดาบ โอ้โห ห้าสิบเอ็ดล้านครับ Tech Sparkle Sell all ไป ได้เงินมา หนึ่งร้อยล้านครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน ซื้ออะไรได้บ้าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน ซื้ออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ สามล้านซื้อมาเลยครับ บวกโชคไป เครื่องขุด candy แล้วก็ Pulse Engine ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เพราะว่ากดข้ามได้ สามารถกดข้ามได้ โอ้ เรียบร้อยครับ มาอีกรอบหนึ่งได้ตะเกียงเพียบเลยตะเกียง ตะเกียง ตะเกียง lollipop ล้านกว่า ช็อกโกแลตก็ล้านกว่า อันนี้คือต้องสุ่มแล้วกุญแจมาจากไหนกุญแจ อันนี้ที่สุ่ม เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Complete all ได้ Premium Key อันหนึ่ง สามเก้าเก้า ใช่ไหม สามเก้าเก้า ได้ Premium Key อันหนึ่งใช่ไหม อืม ฮะ อ๋อ <laughs> เอ่อ เคลมอีกรอบหนึ่งก็คือ อ๋อ restock quest ก่อน เพื่อที่จะรับอีกทีหนึ่ง แล้วก็ดูว่ากุญแจไปถึงตรงไหน โอ้โห ขี้โกงอ่ะ ซื้ออันนี้คือ ห้าเก้าเก้า อ่ะ สุ่มมาดูหน่อย ห้าเก้าเก้า Premium Crate เราจะได้อันไหน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม อย่าจอดอันนี้ โอ้โห ไม่ โอ้โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม มาที่ขุดอันนี้ เพิ่มโชคด้วยอยู่ใกล้ๆกัน อืม เหมือนเป็นของโบราณนะฮะ เหมือนเป็นของโบราณ นี่ อันนี้เป็น rainbow เจ้าม้า ม้ารูปปั้น rainbow เท่าไหร่ เครื่องขุด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ราคาสองล้านกว่า อ่ะ sell all ไป ก็ยังสู้อันนี้ไม่ได้นะ อันที่ดีที่สุดตรงนี้ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับ สามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า Member นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย